เนี่ย
กลัว
อ๋อเกาะต่อไปน่าจะเป็นที่ที่คนไปเมื่อกี้แน่เลยอะ
ว้าวเอ๊ะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ
เกาะทะลุ
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยว
คุณซาลี่
อ้าวอ้าวเดี๋ยวอ้าว
ตกใจ คุณซาลี่ตกก่อนนะ
คือตอนเลี้ยวเมื่อกี้เกาะเรามาไปซ้อนกับเกาะ
ผมเคยได้ยินแต่ตะลือตกบ้านตอนนี้ซาลี่ตกก่อน
คุณซาลี่ตกเกาะ
สร้างเกาะส่วนตัวมาทำสงครามกันเราจะ
โอ้ไม่มีอะไรเลย
โอ้
ทำสงครามกันทำไมฮัลโหล
ทั้งเกมทั้งโลกคนเหลืออยู่อยู่แค่นี้ยังจะตีกันอีก
เออยอมจริง
โอ้ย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 
เอ้า
อะไรอ่ะคุณซาลี่ตกก่อนอีกแล้วเหรอเกิดอะไร
อะไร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 
ไม่
อะไรอะไรอะไร
ขึ้น
ไม่
สยองกว่านั้นเยอะเลยครับเมื่อกี้ไปติดอยู่บนเกาะเมื่อกี้หัวหัวติดอยู่บนเกาะ
อุ้ยน่ากลัวมาก
เป็นคนกรุงเทพอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมียง
อำเภอเมียง
เมียงคำตึงตึงตึงเมียงผมอยู่กับคุณมี่มากเกินไปอ่ะผมว่า
<laughs> แล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้เริ่มเลยนะ
อ๋ออ๋อ <chuckles>
ตึงเจอเจอเจอ
คุณซาลี่ตกบ้าน
ไปด้วยตะลือตกบ้าน
ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหแล้วไปอย่างไว